โดนเรือรอบๆเฮ้ยไม่รู้แล้วก็ไปที่อื่นก่อนแล้วกัน ข้อความระบบกำลังคัดลอกไฟล์จากโฟลเดอร์ Student Data ไปยัง Social Network เดี๋ยวก่อนน้ำหนักลงไปนะปากิ เอ๊ะก็ไปอ้างข้อมูลไว้ก่อนที่จะเข้าถึงไฟล์ไม่ได้ไง แต่โฟลเดอร์ที่ไปรับที่เธอกำลังอัปโหลดอยู่น่ะ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์โซเชียลมีเดียนะ พลาดซะแล้ว เอ๊ะ ไม่ได้เหรอเอมี่ ทำไมทำหน้าตกใจอะไรขนาดนั้น ยูกะ ข้อมูลน้ำหนักกับส่วนสูงของนักเรียนนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้เหรอ ว่าไงนะ ไม่มีทาง ข้อมูลการตรวจร่างกายของนักเรียนวันนี้ ถูกนำไปเก็บรักษาได้ระบบสุดยอดความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆ ถึงจะเป็นแฮกเกอร์จากบริษัทก็ไม่มีทางจับข้อมูลนี้ไปได้หรอก แต่ว่าตอนนี้บันทึกการตรวจร่างกายของโรงเรียนมันว่อนไปทั่วโซเชียลมีเดียโรงเรียนเลยนะ ว่าไงนะ เรื่องจริงเหรอฝีมือใครกันเนี่ย แล้วทำได้ยังไงกัน ยูกะ อะไรอีก เธอน้ำหนักขึ้นเยอะจริงด้วย ต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อยสิ ว่าไงนะ พูดอะไรแบบนั้นอะ แต่แน่นอนว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ฉันหนักขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ยังอยู่เกณฑ์ปกตินะ แต่ว่าข้อมูลที่ว่าในโซเชียลมีเดีย เขียนว่าน้ำหนักเธอไว้100 กิโลใช่นะ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า โอ้โห ยูกาโอ้โหน่าสงสาร